بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผมยังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์แสดงว่าสุขภาพของผมดี แต่ยังมีพี่น้องของเรามีผู้อาวุโสของเราที่เป็นญาติของเราหรือคนในหมู่บ้านหรือบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเนี่ย เขาเป็นคนป่วย เขาเป็นคนนอนติดเตียง มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเขากันหรือยัง การได้มีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วย การมีโอกาสที่เราจะได้ไปทักทายคนที่นอนติดเตียงเนี่ยนะ ถือว่าเป็นวาญิบนะ เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมพึงปฏิบัติต่อคนที่เป็นมุสลิมอายาดะตุลมะรีด การเยี่ยมผู้ป่วย การไปดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นวาญิบ แล้วถ้าหากว่าผู้ป่วยคนนั้นเป็นบุพการี เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ของท่านด้วยนะ อันนั้นเรียกว่าสุดๆแล้ว คุณจะต้องปฏิบัติยังไงก็ได้ที่เรียกว่าสุดๆวันนี้หลายคนที่บอกว่าให้คุณมีฐานะดียังไงแต่ถ้าได้ยินคำว่าพ่อแม่ป่วยแล้วก็ เองเอาไปไอ้บังพี่เอาไป น้องเอาไปอะไรประมาณเนี้ยนะสลัดกันแบบเพื่อให้หลุดจากครอบครัวตัวเองเนี่ยนะ คุณกำลังปฏิเสธบารอกัตความจำเริญที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวท่านนะ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องคนใดดูแลคนที่เป็นพ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยยิ่งจะนอนติดเตียงด้วยนะ อดทนนะครับ ริสกีที่อัลลอฮ์จะให้มาริสกีที่มันจะตามมาแล้วความจำเริญที่จะมีมาบารอกัตเนี่ยนะ มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวและไม่รู้ตัว เพราะอัลลอฮ์จะตอบแทนกับบุคคลที่ดูแลพ่อแม่ อัลลอฮ์จะให้กับบุคคลที่ดูแลพ่อแม่อันนี้เรื่องของพ่อแม่แต่ถ้าหากว่าคนในหมู่บ้านของเราที่เป็นคนป่วยเนี่ย เราควรจะไปดูเขาไปเยี่ยมเขาบ้างเพราะว่าคนป่วยเนี่ยนะ ลูกเขาก็คงจะไม่ได้คุยยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก พี่น้องของเขาก็คงไม่ได้มาเยี่ยมทุกวันหรอก ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้เราไปดูเขาเหอะไปเยี่ยมเขาไปให้กำลังใจเขาถ้าเรายิ่งเป็นคนสนิทด้วยกันแล้วเราไปคุยกันนะนะ มันจะเป็นอะไรที่บอกเป็นกำลังใจให้กับเขามากๆดังนั้นการที่เราได้ไปเยี่ยมคนป่วย แล้วเราก็จะได้กลับมาให้ข้อคิดทบทวนเตือนตัวเราเองว่าวันเนี้ยเราพร้อมยังที่ ถ้าสักวันหนึ่งเราป่วยแบบนั้น เราจะมานั่งนอนคิดว่าอยากละหมาดอยากไปอุมเราะห์อยากไปฮัจญ์มันก็จะช้าไปใช่ไหมล่ะนะครับวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ การที่เราจะดูแลการที่เราจะทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นคำคำสอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอะไรครับจำเป็นมากๆจึงเป็นเรื่องที่เราควรจะอะไรครับทบทวนตัวเราเองให้ได้ดีที่สุดนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยนะนะครับเป็นครอบครัวที่ เรานั้น มีสุขภาพที่สมบูรณ์ร่างกายที่แข็งแรงและเราทุกคนก็จะได้เป็นบุคคลที่มี พลังแล้วก็ร่างกายที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์